สวัสดีครับ วันนี้ วันที่ 30 พฤศจิกายน ปี 2023 นะครับ สิ้นเดือน ครับ พามาดูห้องเครื่องกำเนิดไฟฟ้านะ ดีเซล Electric Generator ห้องเครื่องกำเนิดไฟฟ้า <coughs> ครับ ปัญหาส่วนใหญ่ก็คือ ในเรื่องของการติดตั้ง ในเรื่องของการระบายอากาศนะ ก็คือระบายความร้อนให้กับเครื่องยนต์นะ ของเครื่องกำเนิดไฟฟ้าเนี่ยเป็นสิ่งสำคัญ มาดู ในส่วนของ radiator รังผึ้ง มโหฬารนะฮะ เครื่องตัวนี้ก็จะอยู่ประมาณ2เมก 2,000 kVA จะดู ระบบระบายอากาศ ดู พื้นที่นะ Fresh Air ที่เติมเข้ามา น้อยมากนะ เพราะฉะนั้น น้อยยังไม่พอนะฮะ เข้าด้านล่างโอเคนะกดต่ำๆแต่ว่าจะเกิน ครึ่งนะมาตรฐานเนี่ยจะให้อยู่ประมาณสักครึ่งหนึ่งนะ แต่จริงๆแล้วต้องเข้าด้านหน้านะแต่พื้นที่มันไม่พอนะในที่จะเอาอากาศเข้า ต้องเข้าทางด้านนี้ ตัวอื่นก็จะมีในส่วนของ ครับ ปิดไว้เลยนะปิดไว้เลย ดู ปิดไว้ซะแล้ว ติด2ตัวนะฮะ ปิดไว้ทั้งคู่นะ โอเค อันนี้ก็ถ้าตามมาตรฐานนะฮะมาตรฐานใหม่ก็ จะต้องเป็น heat detector นะฮะ ไม่แนะนำในส่วนของ smoke detector 1 ถ้าท่อ ไอเสียมีปัญหา ถ้า มีการ ใช้อากาศในการระบายเยอะๆอัตราการไหลของลมก็จะสูง แล้วก็ ในส่วนของ ตัว เวลาที่ เกิดควันนะฮะก็หลักๆก็จะถูกดูดออกไปซะก่อน <coughs> จากการระบายอากาศนะ เพราะฉะนั้น ในส่วนของตัว อุปกรณ์เริ่มสัญญาณ ของระบบแจ้งเหตุเพลิงไหม้ มาตรฐานใหม่ก็กำหนดเป็นตัว heat detector นะฮะ จะเหมาะสมกว่าที่มันเป็น smoke smoke ตัวนี้ก็ เป็นตัวที่มี chamber ที่เล็กด้วยนะ มันก็เลยจะ false alarm ง่ายครับ อ่ะก็ฝากไว้นะฮะในเรื่องของตัว ห้อง การติดตั้งเครื่องกำเนิดไฟฟ้านะฮะ อันนี้เพิ่งติดตั้งไปใหม่ๆนะ แต่เครื่องกำเนิดไฟฟ้าเก่า move มาติดตั้งที่ใช้งานที่นี่ ก็ฝากไว้2เรื่องนะเรื่องของ อุปกรณ์ แจ้งเหตุเพลิงไหม้ กับในส่วนของการระบายอากาศนะ ที่จะต้องเข้าทาง ด้านหน้าเครื่องนะฮะ แล้วก็มีพื้นที่ ที่ใหญ่กว่า ทางด้านออกนะฮะ area ก็ไปดูตามมาตรฐานนะฮะว่า ตัว พื้นที่ แต่ละสเต็ปแต่ละตัวมันต้องการเท่าไหร่ โอเคก็ฝากไว้ด้วยครับ